เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมให้เลือกไว้ใช้งานกันนะครับคันนี้เป็น Toyota สามห่วงสภาพดีเลยนะครับ พร้อมขี่ใช้งานเลยตัวรถเดิมๆสีสันยังสวย Toyota ตัว AE 101 ครับคันนี้เป็นเครื่อง 4A 1600 cc เกียร์ธรรมดาเข้าชิดไม่หลุดนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะสีเต็มสีสวยเงางามเต็มครับ ภาษี66ปลายปีนะครับภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยครับตัวรถยังสวยสภาพดีไปขี่ใช้งานได้สบายๆไม่ขี้เหร่นะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อนได้เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับก็ต้องไปดูทดลองขับกันก่อน ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีรถสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อประจำเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้เปิดราคามาที่ 36,500 บาทเท่านั้นนะครับเอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบายดีกว่าขี่มอไซค์ครับเดินทางกลับค่ำกลางคืนก็ปลอดภัย ไปซื้อของไม่ต้องหอบกันพลุงพลังรถสวยด้วยคันนี้ เลขเครื่องเลขตัวถังตรง สนใจก็เอาไปดูทดลองขับกันก่อนได้นะครับพิกัดดูรถอยู่แถวพระราม3ครับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ภายในยังสภาพดีตามนี้ครับเบาะไม่ขาดเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า รถต้องมีเก็บงานบ้างนะครับเจ้าของแจ้งว่ารถต้องมีเก็บงานบ้างขอคนที่รับได้ครับเก็บงานนิดหน่อยราคาต่อรองได้ 36,500 บาทต่อรองได้ สนใจเข้าไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ